คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงข่าวของ Bitcoin นะฮะ Ethereum แล้วก็เป็นในเรื่องของข่าวของ FED นะฮะที่โอเคมีโอกาส ที่จะปรับขึ้นดอกเบี้ยที่น้อยลงเพราะว่าเป็นในเรื่องของกรณีของสงครามเนาะเขาอาจที่จะอืมเฮ้ยยังไม่ต้องขึ้นดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ก็ดิ่งลงไปอยู่พอสมควรถูกต้องไหมฮะก็มีโอกาสนะนี่เป็นข้อมูลที่จะมาจากทาง Goldman Sachs นะครับโอเคก็คิดว่าวันนี้ข้อมูลต่างๆน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆกันมากๆเลยนะครับ ก่อนที่ไปดูกันฮะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับโอเคสำหรับเรื่องแรกนะครับผมขอเริ่มต้นในเรื่องเกี่ยวกับ Bitcoin ก่อนเลยแล้วกันนะฮะก็เรียกได้ว่าเมื่อวานนี้โอ้โหเรียกได้ว่าผ่านสมรภูมิรบเนาะคนรบกันทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้นะครับก็เรียกได้ว่าโอ้โหราคา Bitcoin ตกลงไปกว่า สามหมื่นห้าพัน ประมาณนั้นเนาะสำหรับเมื่อวานนี้หลายคนนึกว่าเรียบร้อยแล้วนะครับผมพังเรียบร้อยแล้วนะก็หลายคนอีกเหมือนกันที่มองเห็นโอกาสแล้วก็ทำการซื้อเมื่อวานนี้นะเพราะว่าตอนนี้ถ้าเราเข้าไปดูนะครับผมจะสังเกตว่าหลายๆตัวตอนนี้ก็เริ่มที่จะ rebound กลับขึ้นมาแล้วนะฮะโดยเฉพาะ Terra โอ้โหพุ่งขึ้นมากว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะสำหรับโปรเจกต์ที่เติบโตที่มาแรงที่สุดในตอนนี้นะฮะเดี๋ยวผมขอเปิดให้ดูก่อนนะก็คือเอ่อ BitTorrent นะฮะ Anchor Protocol ก็ที่มีข่าวก่อนในนี้ที่เราได้ทำไปเนาะสำหรับตัว เอ่อสี่ร้อยสิบล้านเหรียญที่เขานำเข้าไปอัดฉีดในตัว Anchor Protocol นะครับแล้วก็ Terra ก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่ได้อานิสงส์ในนั้นนะฮะก็ถ้าใครติดตามข่าวสารที่มันดีๆหน่อยเนี่ยก็ อาจที่จะ ฟินๆอยู่พอสมควรเพราะว่าโอเคในเรื่องของราคาเนี่ยเวลาที่มันมีข่าวปุ๊บโอเคแหละแต่ถ้ามันมีข่าวที่แบบมันไม่ดีหนักกว่าอย่างเช่นสงครามอะไรแบบนี้โอเคราคามันอาจที่จะลงเป็นไปได้อยู่แล้วนะซึ่งข่าวแต่ละข่าวเนี่ยเฮ้ยโอเคราคาลงเนี่ยเป็นเรื่องที่ปกติถ้าใครติดตามช่อง Crypto Dog มาข่าวดีราคาร่วงเป็นเรื่องปกติมากเนาะแต่หมายถึงว่าเวลาที่มันกลับมาเนี่ยตัวไหนที่มันมีพื้นฐานที่ดีแล้วก็เออมันมันมีสิ่งที่มันแบบมี backup ข้างหลังอยู่ที่มันดีๆเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะกลับมาได้มากกว่าคนอื่นนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเอ่อขอแสดงความยินดีแล้วกันนะกับแฟนๆ Terra แล้วก็แฟนๆ Anchor Protocol ในช่วงนี้นะครับซึ่งนะครับผมถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะจะสังเกตว่าราคา Bitcoin นะครับตอนนี้ก็ในชาร์ตหนึ่งชั่วโมงเนาะก็เริ่มที่จะ comeback กลับขึ้นมาจนนี้อยู่ที่ สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย แล้วนะฮะประกอบกับตอนนี้ ทองนะครับผมก็เริ่มที่จะกลับขึ้นมาเมื่อคืนนี้ทองตกลงไปเนาะตอนแรกคนก็งงว่าเฮ้ยทำไมทองตกนะครับตกใจอยู่พอสมควรตอนนี้ก็เริ่มกลับขึ้นมานะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย กลับขึ้นมานะครับผม NASDAQ พุ่งขึ้นมาเป็น V shape นะฮะเรียกได้ว่าพอตลาดเปิดปุ๊บพุ่งเลยนะครับผมก็เขียวฟินๆอยู่พอสมควรเนาะก็ถ้าใครดู ในเรื่องของพื้นฐาน Luna ก็คิดว่าน่าที่จะชอบกันนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของเงิน Stablecoin นะครับอย่าง ยู เอส ที ที่ยูเครนนะฮะโอ้พุ่งเลยนะครับผมอาจที่จะเป็นในเรื่องของมีความต้องการที่จะใช้งานตัว Stablecoin เนี่ยที่เยอะเพิ่มมากขึ้นใน Exchange อย่าง Kuna Exchange ที่ยูเครนนั่นเองนะครับก็เลยได้ส่งผลให้มีค่าพรีเมียมราวๆ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ผมเข้าใจว่าน่าจะน่าจะคล้ายๆกับในกรณีของทางที่บ้านเราเนาะที่แบบบางทีตลาดดิฟหรือว่าอะไรแบบนี้โอ้โห Stablecoin หรือว่าเงินบาทนี่แหละนะครับผมถ้าเทียบกับ โอ้ ยู เอส ที เนี่ยพุ่งมากๆนะเวลาที่ในช่วงช่วงนั้นอะไรแบบนี้นะฮะก็ เอ่อถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่หลายคนก็เข้าไปซื้อ dip อยู่เยอะเหมือนกันในช่วงนี้นะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องที่ใหญ่สำหรับ Ethereum กันบ้างนะครับ ก็ถือว่า Layer สองเนี่ยเป็นหนึ่งตัวที่จะมาขับเคลื่อน Ethereum ที่น่าสนใจเหมือนกันนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ Ethereum มีปัญหาในเรื่องของค่าแก๊สที่แบบโอ้โห คนใช้งานไม่ได้ถูกต้องไหมแพงเกินนะฮะ ต้อง swap ทีเป็นละสัก สามสี่ แสนหรือ ห้าแสนนะถึงจะพอคุ้มค่าแก๊สเนาะ แต่นะครับผมตอนนี้มีในเรื่องของตัว Layer สอง ที่ค่อนข้างมีการอัปเดตเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะฮะ แล้วก็อย่างเช่นตัวโปรเจกต์อย่างตัว Starkware นะที่ทำ Starknet ก็คือเป็นเวอร์ชันสอง ของตัว StarkEx อันนี้ไม่ต้องงงแล้วกันเนาะหมายถึงว่าเป็นในหนึ่งตัวโปรเจกต์ใหม่แล้วกันนะฮะที่อยู่บน Ethereum ที่เป็น Layer สอง นั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้เปิด DApp ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ Deployment บน Ethereum Mainnet แล้วนั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าทำให้หลายคนเนี่ยค่อนข้างที่จะตื่นเต้นมากๆเนาะทีนี้ถ้าเราเข้าไปดูนะครับผมจะสังเกตว่าตัวเอ่อ ซี เค Rollup นะครับที่เป็น DApp ต่างๆเนี่ย มีอะไรกันบ้างนะครับ ซี เค Rollup เนี่ยก็จะเป็นเทคโนโลยีเนาะที่ ค่อนข้างที่จะหลายคนชื่นชอบแล้วกันเนาะในแง่ของตัว Layer สองนะครับที่จะเอามาช่วย Ethereum ให้มันสเกลได้เร็วขึ้น แล้วก็ค่าแก๊สถูกลงมากๆนั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้นะโปรเจกต์ที่ดังๆอยู่นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็น Diversify นะครับผม ดี วาย ดี เอ็กซ์ Sorare Curve Zigzag ต่างๆ ก็มีค่อนข้างเยอะนะครับในช่วงช่วงนี้เนาะถือว่าเริ่มที่จะมีการเติบโตเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมในแง่ของตัว Layer สองเนาะไม่อยากที่จะให้มองข้ามนะครับ แล้วก็ถ้า Layer สองมันเติบโตเนี่ยยังไงแล้ว Ethereum มันก็จะได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้น เพราะว่า Layer สอง มันก็คือจะต้องใช้เหรียญ Ethereum ในการเอาเข้าไปซื้อนั่นเองนะครับ มันก็เหมือน Layer หนึ่งนั่นแหละหมายถึงว่ามันก็เร็วนั่นเองเนาะอันนี้คือในแง่ของประสบการณ์ในการใช้งานของคนนั่นเองนะครับ ส่วน ดี วาย ดี เอ็กซ์ ก็มีโอกาสที่จะได้อานิสงส์ ในเรื่องนี้เต็มๆ เพราะว่า ดี วาย ดี เอ็กซ์ ถือว่าเป็นหนึ่ง exchange ที่ เป็นเน้นในเรื่องของ derivative เลยหรือว่า future short long คนชอบมากๆ volume trade เยอะเรียกได้ว่าช่วงก่อนที่คนจีนที่แบบโดนแบนเนี่ย โอ้โห ดี วาย ดี เอ็กซ์ ยอดแซง Coinbase ในช่วงช่วงนั้นนะฮะ อันนี้ก็อยากที่จะจับตาสำหรับตัว ดี วาย ดี เอ็กซ์ กันให้ดีนะครับ ก็เรียกได้ว่าตอนนี้ถือว่าหลาย ๆ ตัวเขียวๆฟิน ๆ อยู่พอสมควรนะฮะ ในเรื่องของตัว Market Cap ของคริปโตก็ ตอนนี้รู้สึกจะเป็น หนึ่งจุดหกเก้า เรียกได้ว่าพุ่งขึ้นมาจากเมื่อวานนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า trillion ถูกต้องไหมตอนนี้มาอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเก้า หรือว่าเกือบๆ หนึ่งจุดเจ็ด trillion เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะ ก็โอ้ถือว่าเป็น V shape พุ่งขึ้นมาเลยเนาะตอนนี้นะครับสำหรับถ้าเราดูในเรื่องของอตัว Market Cap ทุกอันเนาะในขณะนี้ก็เรียกได้ว่าทำในส่วนของตัว Double Bottom เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะก็เรียกได้ว่า มีทรงมีมวลอยู่พอสมควรนะก็ต้องรอจับตากันดูต่อไปว่าเออถ้ามันทะลุสอง trillion ขึ้นไปได้ตรงเนี้ย เออมันก็น่าสนใจดีอยู่เหมือนกันนะ <laughs> ยังไงก็ลองจับตาสถานการณ์สำหรับตัว Bitcoin ช่วงนี้กันให้ดีแล้วกันนะฮะแต่ถ้าเราดูเนี่ยก็จะสังเกตว่าหลาย ๆ ตัวไม่ว่าจะเป็น ทองแล้วก็ตลาดหุ้น ต่างๆที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยพุ่งขึ้นมาเป็น V shape เหมือนกัน ก็คิดว่าน่าจะมีภาษีหรือว่าไม่ใช่ภาษีมีอ่า feeling ที่ดีแล้วกัน หรือว่ามีความแบบคึกคักอยู่พอสมควรแล้วกันเนาะในแง่ของ เออมีโอกาสที่จะเติบโตเพิ่มขึ้นไปได้นั่นเองเพราะว่า Bitcoin เนี่ยค่อนข้างที่จะเติบโตไปพร้อมๆกับทางหุ้นเทคต่างๆอยู่นั่นเองนะครับในช่วงหลังๆมานี้เนาะก็เรียกได้ว่าถ้าเรามองว่า ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาจะกลับมาก็มีโอกาสที่จะทำให้ ราคาคริปโตกลับมานะครับประกอบกับนะครับล่าสุดนะฮะทาง Goldman Sachs ก็ได้ออกมาบอกนะว่าการที่ มีปัญหาในเรื่องของสงครามอะไรกันอยู่ในขณะนี้หรือว่าตีกันอยู่ในขณะนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะส่งผลให้เฟดเนี่ยโอเค อาจที่จะเพิ่มดอกเบี้ยแต่ เพิ่มน้อยกว่าสิ่งที่คนคาดฝันกันนั่นเองนะครับก็เลยดูว่าถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ย โอ้โหน่าจะส่งผลดีมากๆต่อตลาดเนาะอันนี้ผมคิดในส่วนตัวล้วนๆนะเพื่อนๆไม่ต้องเชื่อผมเนาะเพื่อนๆต้องเอาข้อมูลต่างๆนี้ไปวิเคราะห์พิจารณากันเองนะครับเพราะว่าไม่มีคนรู้อนาคตเนาะผมเพียงแค่เอาข้อมูลข่าวสารต่างๆเหล่านี้มาแบ่งปันเพื่อนๆกันเท่านั้นเองนะครับโอเคก็ขอให้เป็นแบบนี้กันละกันเนาะหรือว่าขอให้ เลื่อนไปก่อนหรือว่าขอให้เพิ่มดอกเบี้ยน้อยๆแล้วกันน่าจะทำให้ส่งผลที่ดีต่อสภาวะตลาดในวันที่เขาประชุมในส่วนของตัว เอฟ โอ เอ็ม ซี ในเดือนหน้ากันนั่นเองนะครับโอเคก็สำหรับคลิปวันนี้มีประมาณเท่านี้นะครับขอบคุณที่ ให้กำลังใจกันทุกคนเลยเนาะช่วงนี้ก็ตลาดตกลงไปเมื่อวานนี้ก็หลายคนค่อนข้างเครียดแล้วก็หัวร้อนอยู่พอสมควรนะยังก็ส่งกำลังใจส่งฮอนคูไปนะครับผมก็ขอให้ทุกคนผ่านพ้นช่วงนี้ไปให้ได้แล้วก็ขอให้ทุกคน สำเร็จหรือว่าได้เงินจากตลาดคริปโตไป ละกันนะครับก็ ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งเนาะสำหรับคนที่ buy the dip นะครับโอเคก็สำหรับคลิปวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ